นิสัยของเราพฤติกรรมของเราในแต่ละวันความคิดของเราในแต่ละวันเนี่ยเป็นตัวสร้างโรคเลย
ความคิด
ใช่เขาบอกว่าหัวใจเนี่ยศาสตร์แพทย์แผนจีนดูแลเลือดและหลอดเลือดจำได้ไหม
เออ ค่ะ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยก็คือดูแลเรื่องจิตเราจะเรียกว่าเสิน เสินก็คือแบบเรามองแววตาแล้วสดใสเปล่งประกายดีเราลองสังเกตคนที่ทานแอลกอฮอล์หรือว่าเสพยาเสพติดดวงตาเขาจะแข็งก้าวหรือว่ามองเข้าไปไม่เห็นคนในนั้นอะเราจะรู้สึกว่าดวงตานั้นมันว่างเปล่า ใช่อันนี้ก็คือเป็นตัวจิตที่เราจะมองออกนะคนที่มีหัวใจที่ดีมีจิตใจที่ดีเขาจะส่งต่อถึงเลือดเลยหลายคนจะแยกออกจิตใจกับร่างกายใช่ไหมแต่จริงๆแล้วมันคือเรื่องเดียวกันทางศาสตร์แพทย์แผนจีนอ่ะเขาจะพูดถึงหัวใจแค่2ข้อนี้เลยก็คือดูแลเรื่องเลือดกับหลอดเลือดแล้วก็ดูแลเรื่องจิต เป็นตัวหัวใจเดียวกันทีนี้พอหัวใจดวงเนี้ยเขาเป็นจิตใจที่ดีเขาก็จะควบคุมเลือดการไหลเวียนของเลือดแล้วก็เลือดที่ดีนั้นไปเลี้ยงเซลล์ต่างๆเหมือนร่างกายของเราก็จะไม่เกิดความอักเสบหลายคนจะชอบลดการอักเสบความอักเสบเนี่ยจะแปลเป็นภาษาจีนว่าไอเกินหรือพลังหยางเกินได้ ใช่ค่ะถ้าเกิดว่าเรามีคนที่จิตใจดีก็จะช่วยป้องกันโรคได้มากหรือเราค้นพบแล้วอุ๊ยเกิดโรคร้ายขึ้นแต่ว่าหัวใจเรายังมีกำลังเรายังมีสติแล้วเราก็ค่อยๆจัดการชีวิตเราในแต่ละวันอันนี้คือมีกำลังใจถ้าเราไม่มีกำลังใจที่ดีเราจะสุด
อืมค่ะ
หลายคนฟังปุ๊บเสียงที่คุณหมอพูดมาว่าเราเป็นโรคอะไรปุ๊บแล้วเราก็ดิ่งเลยอันนี้ก็จะป่วยได้ง่ายแต่ถ้าเกิดว่าเราฟังคุณหมอแล้วคุณหมอเราเริ่มเห็นแนวโน้มว่าคุณหมออาจจะพูดคำไม่ดีออกมาให้เราหายใจเข้ายาวๆพยายามทำจิตใจให้เราสบายพิษจากการได้ยินนั้นจะไม่ทำร้ายเรามากทุกครั้งที่เราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่ดีหรือได้ยินสิ่งที่เราไม่ดีเข้ามาแล้วเรารับมันเต็มๆเนี่ยมันจะไปสะสมที่หัวใจ หัวใจก็จะเดินเลือดให้เราได้ไม่ดีเซลล์ของเราก็จะแย่ไปคนที่มีนิสัยแบบ ขี้โมโหขี้ร้อนฟังมาปุ๊บออกทางสีหน้าทันทีหรือว่า เอาไปคิดเป็นอีก 3-4 วันกว่าจะลืมเรื่องนั้นเนี่ยก็จะเป็นเซลล์มันก็จะไม่ดีตามค่ะถ้าเราเป็นคนที่ รับมาง่ายปล่อยง่ายค่ะมันก็จะไม่กระทบเรามาก
อืมค่ะเมื่อสักครู่เนี้มีสิ่งที่น่าสนใจ2อย่างก็คือเรื่องของอารมณ์ที่มันมีผลกับอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของการสร้างกำลังใจหนูขออนุญาตถามถึงเรื่องของการสร้างกำลังใจก่อนว่าเราจะมีวิธีการสร้างกำลังใจยังไงแล้วสมาธิเนี่ยช่วยได้ไหมคะ
ช่วยได้มากนะคะปอดเนี่ยเขาดูแลพลังชีทั้งหมดในร่างกายของเราใช่ไหมแล้วเขาก็เป็นตัวดูแลโพรงจมูกทีนี้พอเราหายใจเข้าหายใจออกหัวใจที่เป็นตัวดูแลเลือดเขาจะรับพลังชีจากปอดเข้ามาเขาก็จะมีพลังชีที่พอใจของเรามันก็จะไม่โหวงเหวงง่ายพลังชีมันเต็มแรงของเลือดมันเต็ม
อืมๆ
ลองหายใจเข้ายาวๆช้าๆเราก็จะรู้สึกว่ามันเบาลงจากเรื่องที่เมื่อสักครู่นี้เราอาจจะได้รับเรื่องที่ไม่ดีเข้ามาให้เราลองหายใจ คือพอไม่อยากให้ไปทำอะไรที่มันยากเกินไปแค่เราลองหายใจดีๆเนี่ยมันจะช่วยเราได้มากๆแล้วพอเรามีสติละหายใจได้ดีละแล้วกำลังใจเดี๋ยวเรามันจะค่อยๆมาก็คือเราจะโฟกัสที่ความรักให้กับตัวเอง มาเราก็จะมีกำลังใจให้กับตัวเองได้เยอะขึ้นแน่นอนว่ามันเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมด้วยแต่ถ้าว่าสิ่งแวดล้อมของเราไม่ดีจริงๆเราก็ต้อง ให้กำลังใจตัวเองอะเริ่มต้นที่การหายใจถ้าเราหายใจค่อยๆไปสติก็จะมา
เท่าที่ฟังก็คือร่างกายเรามันมีกลไกที่เขาจะจัดการหลายๆอย่างแหละแต่เราต้องช่วยเขา
ใช่เราแค่ต้องรู้ว่าเขาทำได้จริงๆปอดเนี่ยหน้าที่ของเขาอีกอันหนึ่งเราจะเรียกว่าจู่จื้อเจียก็คือเป็นการปรับสมดุลในร่างกายของเราถ้าเกิดว่าเราแบบอยากได้ยาวิเศษในการปรับสมดุลเนี่ยให้ฝึกลมหายใจทางของฝรั่งเขาก็จะมีศาสตร์การหายใจละแต่ว่าจริงๆตำราแพทย์แผนจีนนะถ้าเราไปอ่านลึกซึ้งเขาก็จะพูดถึงเรื่องนี้มาตำราเนี่ยเป็นพันปีแล้วเหมือนกันคือแค่เรารู้จักการหายใจเนี่ย หลายๆอย่างมันจะเบาลง
คุณหมอพอจะสาธิตได้ไหมคะหายใจแบบไหน
ถ้าเกิดหมอเนี่ยเรียนโยคะหมอก็เลยจะหายใจแบบโยคะในวันที่หนักเราจะหายใจเข้าช้าๆ
อืม
พอสุดหายใจให้สุดถึงจุดปลายหุ้ยแล้วเราก็ค่อยๆผ่อนยาวๆแต่ว่าเป็นเสียงคลื่นทะเล
จริงด้วยทุกคน
เวลาหายใจออกออกให้สุดถึงเราจะเรียกว่าจุดชี่หายจะอยู่ที่ท้องน้อยของเรา เวลาหายใจเข้าเข้าลึกถึงปลายหุ้ยเราจะดึงเลือดพลังชีไปถึงกลางกระหม่อมของเราได้ดีแล้วหายใจออกหายใจออกให้ออกจากทางท้องน้อยออกให้หมดเราทำแบบเนี้ยช้าๆค่อยๆทำไปแล้วมันจะผ่อน พลังงานในร่างกายของเราได้คือความอักเสบมันจะทำให้เราร้อนรน แต่ถ้าเกิดว่าเราหายใจได้ดีมันจะทำให้เรานิ่งขึ้นแล้วหลายๆเรื่องมันก็จะกลับมาได้ดีแต่หลายคนพอแบบเจอปัญหาชีวิตเจอโรคภัยไข้เจ็บปุ๊บก็ร้อนรนละแล้วก็ลืมไปเลยว่าควรจะหายใจยังไงมันก็เลยเหมือนจะยิ่งเจอแต่เรื่องร้ายๆเข้ามาแต่เราลองแบบตัดบทก่อนลองหายใจก่อนแล้วมันจะพาเราไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้ทุกอย่างมันเกี่ยวกันหมดเลย
อืมลองดูนะคะเพราะว่าลองง่ายมากแล้วน่าจะได้ผลดีด้วย
ใช่ค่ะ
อืมค่ะเมื่อกี้หนูอยากรู้ว่าทำไมเราต้อง ผ่อนลมหายใจออกมาเป็นเสียงทะเลด้วยล่ะคะ
เขาจะช่วยให้เราเหมือนคลายคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปได้ดีขึ้นแล้วก็จะเป็นตัวช่วยผ่อนคลายทุกครั้งที่เราผลักลมหายใจออกมาเนี่ยมันจะเหมือนเป็นการขับพิษออกจากในร่างกายของเราแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราไปเจอเสียงที่เราไม่อยากได้ยินให้เราหายใจออกไปนานๆออกยาวหน่อยนะไอเสียงที่มันจะมากระทบหรือสิ่งแวดล้อมที่จะมากระทบเราอ่ะมันจะทำร้ายเราไม่มากเพราะเราเหมือน เอาพลังงานเอาลมปราณไม่ดีออกไปเสียงที่ออกจากคลื่นทะเลเขาจะเหมือนจะเป็นตัวกลั่นจากที่เส้นเสียงลำคอออกไปมันจะไม่ใช่หายใจออกธรรมดา ถ้าอย่างนี้ก็จบละหายใจออกแต่เราค่อยๆเหมือนกลั้นเสียง เสียงมันจะแบบไปที่หูกะโหลกก่อนแล้วมันลมมันจะค่อยๆหมุนออกมาก่อน
เพราะว่ามันต้องฝึกไง เพราะบางคนอาจจะแบบเสียงทะเลเป็นยังไง เราต้องพยายามทำยังไงให้เป็นเสียงทะเลนะ
ใช่มันจะผ่านลำคอของเราออกมาแล้วเราจะมีสมาธิด้วยว่าอ๋อนี่เราหายใจออกอยู่เราจะได้ยินแต่ถ้าเกิดว่าเราแบบ
อืม
หายใจออกจบแล้วมันก็ต่อไม่ได้เนาะมันก็ไม่ยาว
อืม น่าสนใจมากก็เดี๋ยวไปลองฝึกกันได้นะคะทุกคนฝึกแล้วเป็นยังไงคอมเมนต์บอกกันได้นะคะรายงานผลได้นะคะอ่ะต่อไปค่ะคุณหมอหนูอยากรู้เรื่องของอารมณ์คุณหมอได้พูดไปแล้วแหละว่าจริงๆเราก็น่าจะรู้นะว่าอารมณ์ที่ดีเนี่ยก็จะทำให้สุขภาพเราดีอารมณ์ที่ไม่ค่อยดีอาจจะทำให้สุขภาพเราไม่ค่อยดีแต่ว่าอยากให้คุณหมอขยายความหน่อยว่ามันทำงานยังไงคะ
อารมณ์กับภูมิคุ้มกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
จริงๆเราจะแบ่งภูมิคุ้มกันออกเป็น2อันค่ะภูมิคุ้มกันที่ปอดผิวหนังก็คือแพ้อากาศกับภูมิคุ้มกันระดับลึกเราจะเรียกว่า autoimmune ภูมิคุ้มกันทำร้ายตัวเอง ทั้งหมดเนี่ยจริงๆแล้วคนที่เป็น autoimmune เนี่ยจะค่อนข้าง ได้รับพิษจากอารมณ์ค่อนข้างมาก อารมณ์อันนึงก็คือความโมโหความเครียดทำให้พลังชี่เลือดติดขัดถ้าพูดถึงอารมณ์ที่ทำร้ายอวัยวะภายในทั้งหมดความเศร้าเนี่ยทำร้ายปอดโดยตรง
อืม
ถ้าเกิดว่าเราแบบ
เอ้า
ใครที่เป็นโควิดอยู่แล้วดูซีรีส์ร้องไห้หนักๆเนี่ยระวังพลังชีของปอดจะยิ่งตกเราจะยิ่งป่วยไม่หายหรือว่า ไอไม่หายเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราอย่าไปปรุงแต่งอารมณ์มากความเศร้าทำร้ายปอดนะคะความดีใจเกินไปความประหลาดใจอุ้ยดีใจจังเลยถูกหวยแล้วก็หัวใจช็อกวายไปอันนี้คือทำร้ายหัวใจความโกรธทำร้ายตับ
Oh my god อา ค่ะ อืม
ความคิดมากเราคิดมากวิตกกังวลมากจะทำร้ายม้ามท้องเราจะอืดกินข้าวไม่ลงอันนี้จะเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันหมดเลยใช่เพราะว่าถ้าเรากินไม่ดีเนี่ยร่างกายก็จะไม่มีพลังงานใหม่ไปเลี้ยงหรือถ้าเรากินมากเกินไปหรือกินน้อยเกินไปก็จะ ผิดสมดุลในร่างกายเราก็เหลือไตไตก็คือแบบความกลัว สังเกตนะถ้าเราแบบไปทำให้เราตกใจเนี่ยพลังชีมันจะลงภาษาไทยก็เลยพูดว่าตกใจเนาะหัวใจมันตกไปถึงตะตุ่ม
ค่ะ
ใช่พออยู่ๆเนี่ยพลังชีเราดันลงวูบหัวใจมันจะขาดเลือดเราจะรู้สึกใจสั่นได้ง่ายเนี่ยพอเด็กๆให้เขาตกใจกลัวบ่อยๆหรือไปทำให้ผู้สูงอายุตกใจกลัวบ่อยๆเขาก็จะป่วยได้ง่ายได้เลย เขาจะแบบเป็นไข้หวัดง่ายไอจามไม่หายหรือว่าเป็นคนสะดุ้งตื่นหรือปัสสาวะราดก็คือควบคุมการปัสสาวะอุจจาระไม่ได้มันอารมณ์เนี่ยสัมพันธ์กับร่างกายมากๆทีนี้เราจะเจาะไปที่ภูมิคุ้มกันว่าอารมณ์ไหนค่อนข้างทำลายภูมิคุ้มกัน
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้หนูกำลังอารมณ์ตื่นเต้นเลยค่ะ ว้าวมากค่ะ
<laughs> พอทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากให้ภูมิคุ้มกันของเราแข็งแรงดีจริงๆหมอจะให้เป็นคนที่แบบ smooth ถ้าอารมณ์เรามันสวิงมากเนี่ยยังไงก็ป่วยแต่เราจะเจาะลึกว่าถ้าเราไปทำให้ร่างกายของเราเศร้ามากๆจากผิวหนังข้างนอกก็จะดูหมองคล้ำซีดไม่สดใส
อืม
ปอดมันถูกทำร้ายพลังชีก็จะไหลเวียนไปถึงผิวได้ไม่ดีผิวขาดออกซิเจน ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่ ขี้โมโห มากๆพอเราโมโหมากๆแล้วเรานอนหลับพักผ่อนไม่ดีเป็นคนที่เครียดขี้โมโหกลางคืนก็นอนไม่หลับมันจะสัมพันธ์กันมันก็ทำให้ร่างกายของเราฟื้นฟูระบบภูมิคุ้มกันไม่ได้ เราจะเปรียบตอนกลางคืนเนี่ยเป็นพลังหยินกลางวันเป็นพลังหยางกลางวันเราใช้ energy แล้วก็กลางคืนเนี่ยให้นอนหลับพักผ่อนทีนี้พอเราเป็นคนที่กลางวันก็ขี้โมโหเครียดง่ายแล้วก็ไฟนั้น เกิดไฟหัวใจขึ้นกลางคืนนอนไม่หลับพอกลางคืนไม่ยอมนอนเนี่ยความร้อนมันจะเกินเหมือนกับเราเปิดมอเตอร์ตลอดเวลาแล้วเราไม่ได้ปิดสวิตช์เลยกลางคืนถ้าเรานอนหลับจะเป็นตัวปิดสวิตช์ ทีนี้พอเราไม่ปิดสวิตช์เลยเครื่องมันร้อนเกินมันก็จะทำให้เรากลางวันเนี่ยเป็นผื่นคันภูมิแพ้ แพ้อากาศง่ายภูมิคุ้มกันตกขั้นที่1พอเรามีพฤติกรรมแบบเนี้ยไปยาวๆมันจะมีโอกาสไปทำร้ายภูมิคุ้มกันเราจะเรียก autoimmune ก็คือกลุ่มโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องก็คือจะเป็นแบบ SLE ผื่นแดงเป็นปวดข้อ เป็นต้นได้เลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราดูแลอารมณ์ได้ดีสัมพันธ์กับการนอนที่ดีก็ทำให้ภูมิคุ้มกันของเราฟื้นฟูขึ้นมาขออีกอันนึงก็คือม้ามก็คือการกินถ้าเกิดว่าเราอ่ะเป็นคนที่มีนิสัยคิดมากมากๆวิตกกังวลนะคะจะกินอันดีหรือจะกินอันดีหรือว่าคิดมากทุกเรื่อง
อุ๊ย
คิดมากทุกเรื่องอาการเจริญอาหารของเราจะแย่ลงความเจริญอาหารก็คือถ้าเกิดว่าเราทานอาหารเข้ามากระเพาะย่อยเก่งม้ามดูดซึมเก่งเราจะผลิตพลังชีพและเลือดได้พอพลังชีพและเลือดนี้ไปเลี้ยงหัวใจและปอดภูมิคุ้มกันของเราก็จะแข็งแรงแต่พอเราคิดมากปุ๊บกระเพาะก็ย่อยไม่ดีม้ามก็ดูดซึมไม่ดีก็ไม่มีพลังงานไปเปลี่ยนเป็นพลังชีพและเลือดปอดได้รับพลังชีพไม่พอหัวใจได้รับเลือดไม่พอภูมิคุ้มกันเราก็จะตกได้ง่ายกลับกันถ้าเกิดคนกินเยอะเกินไปอีกมันหนักเกินไปเขาก็ไม่มีแรงในการไปเผาผลาญร่างกายของเราก็จะขาดได้เหมือนกันบางคนอ่ะยิ่งกินยิ่งอ้วนแต่พอหยุดกินปุ๊บก็ยิ่งอ้วนเข้าไปอีกเพราะว่ามันก็พอเขาว่าอ่อนแอไปแล้วตั้งแต่เรากินมากๆนั้นเราก็ต้องค่อยๆปรับพฤติกรรม
ค่ะ กำลังว้าวอยู่ค่ะทุกคน คือหนูว้าวเพราะว่าบางอย่างมันเป็นพฤติกรรมที่เราไม่ได้คิดว่ามันจะนำไปสู่โรคอ่ะ
ค่ะ
คือแบบอันนี้หนูยกตัวอย่างเช่นคุณหมอพูดมาว่าตอนกลางคืนจริงๆเราควรจะพักผ่อนเนาะเพราะว่ามันเป็นช่วงของพลังหยินก็คือพลังเย็นๆน่ะต้องพักแหละแต่เราแบบ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
เราทำงานทั้งวันไงยังไม่ได้แบบผ่อนคลายเลยตอนกลางคืนขอดูซีรีส์หน่อยหรือบางคนหนักกว่านั้นค่ะเดี๋ยวนี้นิยมดูหนังผีนิยมฟังเรื่องผี
อ๋อนี่ทำให้ตกใจกลัวนะ
ใช่มันคือพฤติกรรมการเลือกของเราด้วยนะเพราะเขาไม่รู้หรือเปล่าแล้วการที่เลือกดูแบบนี้ค่ะคุณหมอสมมติเลือกดูซีรีส์ร้องไห้ก็คือความเศร้า
ใช่ค่ะ
หนังผีกลัว
ก็ความกลัวใช่ข่มขวัญตัวเอง
แล้วสิ่งที่เราได้มาจากการที่เราไม่รู้
มันจะสะสมเป็นนิสัยของเราเราอาจจะคิดว่าเอ้ยดูแล้วมันแบบตื่นเต้นสนุกในตอนนั้นแต่ว่ามันจะเริ่มทำให้เราอาจจะเป็นคนที่ขี้กลัวได้ง่ายหรือว่านอนหลับไม่สนิทหรือว่าบางทีเราสะดุ้งตื่นหรือตื่นบ่อยๆเพราะว่าขวัญของเราภาษาไทยมันจะค่อนข้างเป็นคำที่ดีมากเราจะแยกเป็นออกจากจิตเนาะถ้าขวัญของเรามันไม่นิ่งไม่สงบมันเหมือนกับถูกกระตุ้นมาคือเราก็รู้แหละเหมือนสมองเราก็รู้แหละว่าอันนี้มันเรื่องปลอมหรือว่าอันนี้มันดูมาไม่ใช่เราไม่ได้เจอจริงๆแต่ว่ามันข่มขวัญเราไปแล้วเรารู้สึกจริงๆไปแล้วตอนที่เราดูมันก็คือยังไงก็ทำร้ายหัวใจของเราตอนที่เราอายุน้อยๆแล้วเราไปฟังอะไรแบบเนี้ยอะเราอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยเป็นอะไรแต่จริงๆพอเราไปข่มขวัญของไตมากๆไตเนี่ยจะดูแลกระดูก เรื่องการเจริญเติบโตไตจะขึ้น ดึงสารอาหารไปเลี้ยงสมองช่วยเรื่องความทรงจำทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไปข่มขวัญของไตมากๆในเด็กเล็กเด็กเล็กต่ำกว่า14ปีชอบดูหนังผีตอนกลางคืนไม่ยอมนอนจะทำให้พลังงานของไตอาจจะต่ำจนทำให้เราสูงไม่พอแล้วความจำอาจจะยังไม่ดีด้วย
หนูก็ไม่ได้ดูหนังผีทำไมหนูไม่สูงอะ
สมาธิ <laughs> นอนดึกไหมกันดึก
เอาก็สุดยอดเลยค่ะ
อะค่ะ
<chuckles> ค่ะเมื่อกี้ก็คือพฤติกรรมที่เราเลือกเนาะมันจริงมันก็คือส่งผลหมดเลย ถ้าเป็นวัยผู้ใหญ่ล่ะคะคุณหมอผู้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยอาจจะไม่ได้ดูซีรีส์ไม่ได้ฟังหนังผีแล้วแต่ว่าหนูอยากรู้ว่าการเสพข่าวข่าวคราวต้่างๆมีผลต่อ
โอ
อารมณ์และมีผลต่อการเกิดโรคเราไหมคะ
มีมากๆเลยหมอจะยกช่วงตัวอย่างโควิด
อืม ค่ะ
เนี่ยเราเสพข่าวที่ด้านลบมากเกินไปจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้ร้ายแรงอย่างที่ข่าวบอก แต่เราไปเครียดไปก่อน นะในช่วงโควิดเราอาจจะป่วยเป็นโควิดเพราะความเครียดได้ความเครียดจะทำให้เซลล์ยิ่งอักเสบ
อืม
อักเสบปุ๊บภูมิของเราก็จะตกคนที่เขาแข็งแรงจริงๆเนี่ยเขารับพิษเขาอาจจะไม่ป่วย แบบเพราะว่าพิษทำร้ายเขาไม่ได้แต่พอเราเกิดความเครียดเซลล์อักเสบมันไม่มีเซลล์ดีๆในการต้านทานโรคแล้วเราก็ไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มีพิษเนี่ยพิษมันก็จะเข้ามาได้ง่ายงั้นความเครียดการเสพข่าวที่มากเกินไปแล้วเรา จิตตก ยังไงก็มีผลต่อร่างกาย
อือฮึนอกจากการเสพเมื่อกี้มีซีรีส์มีดูหนังผีมีเสพข่าวแล้วมีพฤติกรรมอะไรอีกบ้างคะที่มันอาจจะทำให้ร่างกายเราเนี่ยภูมิคุ้มกันตก
แล้วหมอจะสรุปไล่สั้นๆเลยตั้งแต่ตอนเช้าตื่นมาถ้าเรากินอาหารที่ดีเข้าไปม้ามกระเพาะจะดูดซึมสารอาหารให้เราได้ดีแต่ถ้าตอนเช้าเราไม่กินอาหารหรือกินอาหารที่ไม่ดีก็คือพวกแปรรูปม้ามกระเพาะอ่อนแอเขาจะไม่มีกำลังส่งไปให้ปอดอันนี้ก็จะเป็นภูมิแพ้หลายคนจะกินอาหารไม่ดีจนภูมิแพ้กำเริบกินเย็นเกินไปกินแป้งเยอะเกินไปเดี๋ยวก็มีผื่นคันเดี๋ยวก็หายใจไม่ออกพอเรากินเสร็จเรื่องการขับถ่ายถ้าเกิดว่าเรามีพฤติกรรมการขับถ่ายที่ไม่ดีเลยบางคนคือถ่ายเหลวกินปุ๊บถ่ายปั๊บอันนี้ก็คือ
ได้ค่ะ อืม อืม
กำลังของม้ามไม่ดีแต่ถ้าเกิดว่าเรา 3-4 วันไม่ถ่าย ลำไส้ร้อนเกินไป ลำไส้ใหญ่กับปอดเขาจะทำงานประสานกันร่างกายของเราจำเป็นที่จะต้องขับถ่ายออกไปเพื่อไม่ให้กักเก็บความร้อนอักเสบจนกระทบปอด นั้นหลายคนที่ปอดอักเสบง่ายหรือผิวอักเสบง่ายเพราะว่าขับถ่ายได้ไม่ดีไฟมันก็ตีขึ้นปอดเนี่ยพอเรากินดีแล้วขับถ่ายดีแล้วนะคะระหว่างวันจิบน้ำบ่อยๆหลายคนไม่ยอมทานน้ำเลยมันก็จะทำให้ร่างกายของเราไม่มีสารหล่อเลี้ยงร่างกายของเราก็จะทำงานได้ยากขึ้นเลือดของเราก็จะไหลเวียนได้แย่ขึ้นพอเราขับถ่ายได้ดีแต่ว่าไม่ปัสสาวะชอบกลั้นปัสสาวะ เส้นลมปราณกระเพาะปัสสาวะเนี่ยเขาจะเป็นยาวตั้งแต่หัวตาผ่านแผ่นหลังไปจนถึงปลายเท้า
อืม
ทีเนี้ยคนที่เป็นภูมิแพ้มากๆก็คือโดนอากาศโดนหลังไม่ได้เลยโดนไหล่ไม่ได้เลยจะจามมีน้ำมูกเพราะเส้นลมปราณกระเพาะปัสสาวะเขาอ่อนแอสาเหตุหนึ่งเนี่ยนอกจากการกินน้ำก็คือการกลั้นปัสสาวะทำให้เส้นลมปราณพลังชีพของเขาติดขัดต่อมาก็คือการนอนละก็คือกลางคืนถ้าเกิดว่าเรามีพฤติกรรมการนอนไม่ดีดูใช้สายตาเยอะดูจอมากเราพักผ่อนไม่พอก็ทำให้ภูมิคุ้มกันของเราอ่อนแอได้มากก็ไล่ตั้งแต่ตอนเช้าจนถึงกลางคืนเลย
ซึ่งเป็น routine ที่ใครหลายๆคนก็เป็นอย่างนั้นอยู่นะ
ใช่ไม่ปรับแล้วก็หลายคนบอกทำไมไม่หายสักทีเพราะว่าเรายังไม่ดูแลพฤติกรรมของเรา
ค่ะ อา